ครั้งแรกที่กลัวเป็นมะเร็งปอด ยี่สิบสี่ ปีนี้มีถุงยาเป็นของตัวเองแล้วนะ กลับมาแล้วจ้าทุกคนจ้าอาทิตย์ที่แล้วไปตรวจโรคมา เมื่อก่อนฟ้าคิดว่าเรายังเด็ก
เมื่อ
โรคภัยไข้เจ็บก็คงไม่มีมาง่ายๆหรอก แต่อยากบอกทุกคนเลยนะคะว่าห้ามชะล่าใจเด็ดขาดตัวอย่างของการมาโรงพยาบาลวันนี้เลยนะคะ
ยก
ก็คือว่า สามถึงสี่ เดือนที่ผ่านมาฟ้ามีอาการไอถี่มากเราก็คิดว่าเฮ้ยมันนานเกินไปพี่น้องค่ะ
ไอ
จะเป็นโรคมะเร็งปอดหรือเปล่า สรุปหลังจากที่ฟ้าเอ็กซเรย์ปอดเรียบร้อยคุณหมอแจ้งว่าเป็นแค่ภูมิแพ้ฉันก็คือว่าโล่งอกโล่งใจไปเลยค่ะทุกคนจ้าภารกิจเรียบร้อยนะคะ
คุณหมอ อี เสร็จ
ตอนเย็นเราก็จะมาทานข้าวกับเหล่าซือโดยที่วันนี้เหล่าซือเลี้ยงโต๊ะจีนถึงเวลาต้องบอกลาแล้วนะคะ
โดย ถึง
เราก็รู้สึกว่ามันใจหายอยู่นะ คือฉันอยากบอกว่าฉันไม่ชอบการจากลาเลย แต่ทุกการจากลามันทำให้เราได้เดินไปข้างหน้า แล้วฟ้าเชื่อว่าเราทุกคนจะกลับมาเจอกันใหม่ในอีกเวอร์ชันหนึ่งจ้ะพี่น้องจ๋านี่คือเหล่าซือของเราเอง
นี่
และอีกไม่กี่วันเราก็จะกลับไทยแล้วนะจ๊ะ กลับบ้านไปนอนเวรพี่น้องค่ะ เรียนจบมาก็คิดว่าน่าจะนอนเวรโอ้ยแล้วอะไรใครถามนะจบมาทำงานอะไรบอกเลยนะจ๊ะว่าฉันนอนเวรฉันชอบนอนกลางวัน
โอ้
ให้เป็นนอนกลางวันกลางเวรกลางคืน ตอนเช้าตอนบ่ายนอนได้หมดจ้ะทุกคนจ้าหลังจากทานข้าวเสร็จนะคะ เราก็จะไปเดินเล่นกันต่อ พร้อมกับการแลกของที่ระลึกให้กัน แล้วก็มีการถ่ายรูปเก็บไว้เป็นความทรงจำด้วยนะ สุดท้ายนี้นะคะ เราสามคนก็มีการพูดว่าแล้วสักวันหนึ่งเราจะไปเจอกันที่เวียดนาม จะเป็นยังไงนะคะทุกคนจ้าโปรดติดตามสักวันหนึ่ง